สวัสดีครับ พบกับ wimolwatch ดอท คอม เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมบอสเนาะ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้นาฬิกา automatic หรือว่ายังไงอะการให้มันขึ้นลานให้มันเต็ม การเขย่าอย่างนั้นเนาะ ก็วันนี้ก็คือตัวอย่างก็คือผมเอานาฬิกาของลูกค้านะครับ เป็น เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่งสาม ตัวนี้ จะเป็นรุ่นอ่าที่ทำออกมาเป็น boy size ของรุ่น ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะกระทัดรัด แล้วก็สามารถแต่งสายได้เยอะมากๆ แล้วก็ใส่สายสวยมาก อย่างในที่นี้ก็จะเป็นการใช้นาโต้เบอร์ ยี่สิบ เนาะ ก็สวย รอ รอลูกค้ามารับนะครับ ผมก็เลยเอามาพูดก่อนนะครับ วิธีการใช้นาฬิกา automatic เนาะ อย่าง อย่างที่เห็นเนาะ ก็คือถ้าเกิดเรายกมาปุ๊บอย่างเงี้ย นาฬิกามันก็จะเดินอยู่ละ เนาะ แต่ อย่างหนึ่งก็คือบางคนอ่ะ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วเงี้ย หรือว่าเอามารับงานซ่อมเงี้ย แล้วเขาไม่ได้ใส่เลยอ่ะ บางทีนาฬิ- นาฬิกามันก็จะหยุดเดิน บางทีอยู่ อยู่ในแขนก็จะหยุดเดินได้เนาะ วันนี้ผมก็จะมาวิธีการแบบการแกว่ง การให้มันขึ้นลานให้มันเต็มนะครับ วิธีการแกว่งนะครับ ก็จับนาฬิกาแบบนี้เนาะ แล้วก็เวลาเขย่าก็เขย่าแบบ เขย่ายาวๆอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเราอยากให้ตุ้ม ตุ้มที่อยู่ข้างในครับ มันเป็นรูปครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ ให้มันแกว่งรอบ นะครับ ถ้าเกิดเราเขย่าอย่างเงี้ย บางทีอะมันก็จะแกว่งแค่แบบ แค่ครึ่งเดียวมันยังไม่ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ หรือว่าบางคนก็จะเห็นแบบ เขย่าแบบ อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่เต็ม แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ มันจะครบรอบ นะ สิ่งที่ห้ามทำกับนาฬิกาออโต้เลยนะครับ การเขย่าเนาะ ห้าม ห้ามใช้มือตอก ผมเห็นบ่อยมากเลยการใช้อย่างนี้ แบบลูกค้าแบบทำอย่างนี้ เอ้ย มันไม่เดิน แล้วมันก็พัง แน่นอนพัง เพราะมันได้รับการสั่นสะเทือน แล้วบางคนไม่ใช่อย่างนี้แบบ ใส่เต็มข้อเลยแบบบางทีแบบทำไมไม่เดิน มันไม่เดิน นึกว่ามันจะเดินจริงๆก็ทำให้มันเสียมากขึ้นเนาะ อย่างนี้คือหยุดเลยนะครับ มัน มันไม่ใช่เนาะ ก็ วิธีการก็อย่างเงี้ยครับ ยาวๆ ช้าๆเนาะ แค่นี้แหละครับ ปกตินาฬิกา automatic จะอยู่ได้ประมาณ สอง วัน หรือว่า สอง คืนเนาะ อาจจะวันครึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เนาะ ก็เป็นปกติ สมมุติว่านี้เราทำงานกลับมากลางคืนเราวางไว้ พรุ่งนี้เช้าเราใส่ มันต้องเดินปกติ แต่ถ้าเกิดมันหยุดเดินก็แสดงว่าลานไม่เต็ม หรือว่าเครื่องมันมีปัญหา อย่างนี้ต้องเอาเข้าส่งศูนย์ซ่อมนะครับ ก็วันนี้ก็พอรู้วิธีการขึ้นลานนาฬิกา automatic แล้วนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยแล้วกัน น่าจะเป็นประโยชน์ โอเคครับ